อง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหดีไม่เหยียบนั่นน่ะ โอ้ยเหรอ ตะปูดูมือ
พร้อมมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับอ่ะยืนจ้องหน้าก่อนครับยืนจ้องหน้ากัน
อ่าดู
ยืนจ้องหน้ากัน
จ้องไว้เดี๋ยวเข้าไปเล่น เล่นไว้จ้องไว้จ้องไว้
ทางนู้นระวังนะ
จ้องไว้จ้องไว้
อ่ะเอาเลยครับเล่นเลยเล่นเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เทปห้าสี่สามสอง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ช้าๆเล่นช้าๆนะ
เทปห้าสี่สามสองอ่ะตั้งท่าไปเรื่อยครับ
หน้าเขาจะเล่นช้าๆเวลาเขาบอกให้เล่นค่อยเล่นหมดกองไว้ ขยับด้วยอย่านิ่ง
พี่ออกออกออก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เทปห้าสี่สามสอง เทปห้าสี่สามสอง
กระโดดสูง
พอรถว้าว